สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมให้กำลังใจทุกท่านนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาครับพี่น้องสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดป้าดพี่น้องเอ้ยมาลงคลิปซ่าแห้งจนคำแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เบิ้งคลิปซอยกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเพื่อมีกำลังใจในการนำเสนอข้อมูลดีๆให้แก่ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังครับผมสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดหลังจากที่ใช้คำว่าหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปตั้งแต่เช้าเนาะครับพี่น้องเนาะลงคลิปห่างจากหน่อย หลายท่าน FC หลายท่านทักมา มาติดตามแล้วมาถามว่าเป็นได้คือว่าอะไรลงคลิปเห็นอย่างอยู่เนาะแล้วหลาย ๆ ท่านมีคอมเมนต์คอมเมนต์ มาแม้กระทั่งกดไลน์ทักทางไลน์มาครับพี่น้องว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด อธิบายให้ฟังเนี่ยคำว่า FC พลังเงียบคืออะไร นั่น ผมก็เลยคิดในใจนะนี่คือคิดในใจเด้งเด้งขึ้นมาเลยว่าอ๋อนี่คืออาจจะเป็น FC ใหม่ของหลาน้อย หรือ FC ใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เข้ามาเชียร์ให้กำลังใจหลาน้อย เลยมาถามว่า FC พลังเงียบคืออะไรครับพี่น้องนี่คือสิ่งที่เขาถามมาหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็เลยว่าอ้าวผมเชื่อเลยว่า FC หลาน้อยมาทุกวันเกิดขึ้นทุกวันติดตามทุกวันเพราะกระแสหลาน้อยกำลังดังคนทั่วประเทศทั่วไทยกำลังเรียนรู้และอยากรู้จักหลาน้อยสำหรับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดในฐานะ FC หลาน้อยก็พร้อมที่จะอธิบายอาจจะถูกไม่หมดก็อย่าว่ากันครับ แต่ผมเชื่อว่าข้อมูลตรงนี้อาจจะมีข้อสามารถอ้างอิงได้บ้างครับพี่น้องสำหรับคำว่า FC พลังเงียบคืออะไรตอนนึงต้องเท้าความก่อนว่า FC หลาน้อย FC หลาน้อยมีมีบ้านฮักหลายหลัง ใส่คำว่ามีบ้านฮักหลายหลังนะครับเด้อหลาน้อย อุ๋งอิงมีบ้านฮักหลาน้อย ทุกคนฟังดีๆ ทุกคนและบ้านฮักทุกหลัง หัวใจดวงเดียวกันคือสนับสนุนรักปกป้อง นี่คือบ้านฮักแต่ละหลังที่เขาสนับสนุนหลาน้อยครับพี่น้อง ทุกหลังดีมีความสำคัญทุกหลัง นี่แหละคือสิ่งสำคัญไม่ว่าจะเกิดขึ้นไหมหรือบ้านฮักตั้งแต่แรกๆเลยก็ก็ว่าได้ครับพี่น้อง แล้วสิ่งที่ทุกท่านและ FC พ่อฮักแม่ฮักหมายถึงพ่อผู้ใหญ่บ้านแต่ละหลังทำเหมือนกันและ FC แต่ละหลังทำเหมือนกันคือ หัวใจให้แก่หลาน้อยพร้อมที่จะสนับสนุนหลาน้อยแบบนี้ด้วยดีตลอดไปครับพี่น้อง แต่ประเด็นประเด็นฟังดีๆประเด็น ประเด็นที่เขาทักมาคืออยากรู้คำว่าบ้านฮักหลาน้อย บ้านฮักพลังเงียบ คืออะไร บ้านฮักพลังเงียบก็คือบ้านฮักหลังหนึ่งที่มีใส่คำว่าอาจจะใส่คำนี้เลยก็ได้ ที่มีพ่อพ่อกำนัน คือพ่อกันชัย เป็นคนเป็นคนไลฟ์สดและเหมือนคล้ายๆว่าเป็นบ้านฮักที่ ไม่มีบ้านฮัก เป็นบ้านฮักที่อยู่ในกลุ่มไลฟ์สดของพ่อกรรชัยล่ะครับพี่น้องเป็นบ้านฮักที่สนับสนุนหลาน้อยด้วยดีเสมอมาบ้านฮัก บ้านฮัก พลังเงียบคืออะไรกำลังสิลงรายละเอียดได้บัดนี้ ทุกคนทุกหลังบ้านฮักแต่ละหลังคือเขาจะสนับสนุนหลาน้อย แล้วทำหน้าที่ของตัวเอง แต่ละท่านทำหน้าที่ของตัวเองแต่ละหลังบ้านฮักทุกหลังสำคัญเด้อบ่ได้ผมบ่ได้ว่าสิไปย่องบ้านฮักหลังเดียวเด้อครับสำหรับบ้านฮักพลังเงียบคือฟังดีๆเด้อ
เอาทีนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิลงรายละเอียดเด้อครับไปนี่ว่า FC พลังเงียบคือ FC กลุ่มไหน กลุ่ม FC แบบไหนทำไมถึงตั้งชื่อตัวเองขึ้นมาว่าเป็น FC พลังเงียบ พลังเงียบของ FC กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ฟังดีๆเด้อ กลุ่มที่มีแนวทาง ความคิด ความเป็นตัวตนของตัวเอง บางสิ่งบางอย่างในความคิดของตัวเองอาจจะฟังดีๆ อาจจะไป ขัดหรือบ่ถูกใจคนอื่น แต่เลือกที่จะเอาแนวทางความคิดทุกอย่าง เก็บไว้ในใจ ฟังดีๆ เก็บไว้ในใจ แต่นำเอาสิ่งที่ดีออกไป สิ่งที่ดีออกไปคืออะไรหนึ่ง รักหลาน้อยสองสนับสนุนหลาน้อย ทุกอย่างที่เกี่ยวกับหลาน้อย พร้อมที่จะทุ่มเททำทุกอย่าง แต่อันไหนที่มันขัดกับความรู้สึกตัวเอง FC กลุ่มนี้เขาจะเก็บไว้ เก็บไว้ในใจ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่าง ไม่อยากพูดออกไป เพราะพูดแล้วอาจจะไปขัดความรู้สึกของคนอื่น นั่นคือสิ่งที่เขาไม่อยากทำเพราะบางสิ่งบางอย่างคิดและความเป็นตัวตนว่าออกไปมันจะเป็นการขัดแย้งเฉยๆแล้วจะไปพูดทำไม พูดแล้วให้เกิดการขัดแย้งกันเพื่ออะไร ไม่มีประโยชน์ FC พลังเงียบกลุ่มนี้ก็เลยเก็บความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างไว้ในใจ แต่เลือกที่จะนำสิ่งดีๆ มาสนับสนุนหลาน้อย สิ่งที่ทุกคนหัวใจดวงเดียวกันคือสนับสนุนหลาน้อยยังไง ให้ดีที่สุด ปกป้องยังไงหลาน้อยให้ดีที่สุด เพราะว่าทุกคนพิจารณาแล้ว บางสิ่งบางอย่างอันไหนไม่ถูกต้อง ทุกคน ไม่อยากเอาออกมาพูด เพราะบางสิ่งบางอย่างถ้าเรานำเสนอไปมากเกินไปมันไม่ถูกต้อง เพราะมันจะผิดหรือไปขัดต่อแนวทางการบริหารซ้ำเฮามีผู้บริหารหลายๆคนเกิดขึ้น หมายถึงบริหารอะไรก็อยากกันแล้วแต่ ถ้ามีผู้บริหารหรือคนเยอะคือออกความคิดเยอะแนวทางเยอะ เสร็จแล้วมันก็จะเอาอย่างท่านเอาจังซี่เอาสั่นเอาซี่ ทุกคนก็เลยพิจารณาแล้วว่าเฮ้ย บางสิ่งบางอย่างอันไหนที่เราดูแล้ว ชอบไม่ชอบก็ช่าง เก็บไว้ในใจดีกว่า แต่สิ่งที่คนจะทำทุกคนพร้อมที่จะเอาออกมาหรือแสดงออกคือ ความรักและเมตตาแก่หลาน้อย และสนับสนุนหลาน้อย นี่คือแนวทางที่ถูกต้องของ FC พลังเงียบที่เลือกที่จะกระทำคือการสนับสนุนหลาน้อย หนุนยังไงให้ดี หนุนยังไงให้ปัง ปกป้องยังไงให้ดีที่สุด คือบอกง่ายคือ จะพยายามไม่เอาสิ่งไหนที่มันทำแล้วเกิดการขัดแย้งกัน เพื่อให้เปิดกระแสเพื่อให้เกิดเพื่อทำแล้วถ้ามันเกิดกระแสไม่ดี เขาจะไม่พูด อันไหนมันดูแล้วมันจะ ออกมาแล้วมันรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดีกว่า เก็บไว้ในใจ อันไหนถูกต้องทุกคนพร้อมที่จะออกมา แต่อันไหนที่มันรู้สึกขัดใจขัดตาเพิ่นก็จะเก็บไว้ยุ่งเงียบๆครับพี่น้อง นี่คือทุกคนคิดอย่างนี้ แต่พร้อมที่จะเป็นคลื่น คลื่นใต้น้ำที่คอยสนับสนุนหลาน้อยอย่าง สุดๆ FC พลังเงียบครับบอกตรงเด้อบ่ธรรมดาครับพี่น้อง เศรษฐีอยู่ในนั้นก็มี มากหน้าหลายตาสาขาอาชีพเยอะ ผู้หลักผู้ใหญ่เยอะมาตรฐานเยอะมาก แนวทางความคิดทุกอย่าง ผมเชื่อเลยทุกคนมีวุฒิภาวะ ในการแสดงออก หลายคนถามว่าคือย่อง FC พลังเงียบคือเขาถามมาครับพี่น้อง ถามว่าบ้านฮักหลังอื่นดีไหมสำคัญไหม ดีสำคัญทุกหลังครับพี่น้อง แนวทางทุกคนทุกหลังมีแนวทางความคิดเหมือนกัน คือสนับสนุนและรักหลาน้อยครับพี่น้อง แต่ในทางกลับกันคือ FC พลังเงียบบางสิ่งบางอย่างคือ คือเขาไม่อยากจะ ไปพูดอะไรที่มันเกิดความที่ว่า ว่าง่ายคือคนที่ไม่อ่านเจอหรือคนมาพอก็คือหลาน้อยของขั้วหลาน้อย ถ้าเบิ่งแล้วโอ้ ขัดแย้งกันไปกันมามันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดี แต่ทุกคนพร้อมที่จะออกมาปกป้องและสนับสนุนหลาน้อย อย่างเต็มที่ครับพี่น้อง ถามว่าทุกคนถามว่าหนุ่มวนคนเอ็ดเจ้าคือ ว่าเจ้าเป็น FC พลังเงียบ ผมบอกเสมอว่าผมเป็น แต่ผมเงียบไม่ได้ เพราะผมทำช่อง ผมก็เลยเอาแนวทางที่ดีสนับสนุนหลาน้อย พูดในสิ่งที่เป็นพลังบวกที่สุด อันไหนไม่ดีผมจะออกมาปกป้อง ออกหน้าออกตามาเลย ว่าได้ยาน เพราะเราพูดในหลักความเป็นจริง แนวทางความเป็นจริง ข้อมูลที่ถูกต้องบอแมนว่ามาอุปโลกขึ้นมาเพื่อมาเฮ็ดให้ผู้นั้นเชื่อแน่ดูเบิ่งแบบเหมือนมาเป็นอุปโลกเพื่อเหมือนการโกหกไม่ใช่ ผมจะเอาแนวทางที่ถูกต้องมาพูด เดี๋ยวผมพูดอะไรก็แล้วแต่ผมจะไม่พยายามพูดให้เกิดการขัดแย้ง เป็นการสนับสนุนและปกป้องมากกว่า แต่สุดท้ายแล้วหัวใจทุกหลัง FC ทุกคนคือรักหลาน้อยสนับสนุนหลาน้อย FC ของพลังเงียบคืออันไหนถูกต้องเขาจะลุยเต็มที่นะ อันไหนไม่ถูกต้องเขาจะเก็บไว้ในใจ เพื่อไม่อยากให้เกิดความขัดแย้ง เพราะมันจะเป็นหน้าเป็นตาของหลาน้อย ถ้ามัวแต่มาขัดแย้งกันมันจะไม่ดี แต่สิ่งที่คนพร้อมที่จะนำเสนอจะทำทุกอย่างคือทำยังไงให้หลาน้อยดีที่สุดทำยังไงให้หลาน้อยปังที่สุด หัวใจเดียวกันแม้กระทั่งบ้านฮักทุกหลังก็พร้อมที่จะสนับสนุนหลาเต็มที่นี่คือความรักและเมตตาของ FC และทุกท่านครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมา ยังไงก็อย่าลืมดู คลิปช่องน้อยๆของหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดในเด้อครับพี่น้องอาจสิลงซาให้กำลังใจกันขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห่งร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับ